ขายดีมาก 1 อาทิตย์ได้ 1,269 คัน ไทยสนใจไหม Toyota Raize เปิดตัวในตลาดอินโดนีเซีย สามารถสร้างความฮือฮาให้แก่ตลาดรถที่นั่นเป็นอย่างมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าราคาตัวท็อปสุด Raize 1.0 Turbo ที่นั่น ถูกกว่า Yaris 5 ประตู 1.5 ลิตรตัวท็อปซะอีก ทั้งที่มันเป็น SUV สามารถโก่งราคาจำหน่ายให้แพงกว่านั้นได้ แต่นั่นมันเป็นกลยุทธ์ของตัวรถและโครงสร้างภาษีที่ทำให้ Raize มันถูกได้ Toyota Raize เปิดตัวร่วม 1 สัปดาห์ ปรากฏว่าขายดีมาก มียอดจองถึง 1,269 คัน ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจผันผวน และโรคระบาดหนัก ยอดจองขณะนี้เป็นครึ่งหนึ่งของเป้าหมายหลักประจำเดือน ที่ตั้งไว้ประมาณ 2,000 คันต่อเดือน ความน่าสนใจคือ ลูกค้าล้วนแต่มุ่งหน้าไปจอง Toyota Raize 1.0 Turbo GR Sport CVT ในอัตราส่วน 43% เกรดนี้เป็นตัวรองท็อป และเกรด 1.0 Turbo GR Sport CVT ที่มีระบบความปลอดภัย TSS Toyota Safety Sense มียอดจองในอัตราส่วนมากถึง 40% น่าแปลกใจไม่น้อยเลยว่าเศรษฐกิจแบบนี้มันขายดีอะไรกันนักหนา แต่ลูกค้าชาวอินโดนีเซียก็พร้อมใจซื้อกันตัวท็อปกัน นั่นอาจเป็นเพราะว่าราคาค่าตัวของมันถูกกว่า B segment 1.5 ลิตรหลายรุ่น ส่วนเกรดอื่นขายได้น้อยมาก น่าแปลกใจจริงๆ ทั้งที่มีเกรดธรรมดาให้เลือก และมีเครื่อง 1.2 ลิตรอื่นๆ ให้เลือกซื้อกันด้วย โดยสรุปความสำเร็จของ Toyota Raize ในอินโดนีเซีย คือการเป็นรถ SUV ราคาถูก ย้ำว่าราคาถูก เพราะปกติ SUV แบรนด์ดัง จะตั้งราคาตัวรถสูงกว่ารถเก๋งมาก แต่รถคันนี้ฉีกกฎชิชุบคือขนาดตัวถังมันสั้นกว่า Yaris 5 ประตูนิดเดียว แต่ราคาจำหน่ายถูกกว่าเห็นได้ชัด และยังถูกกว่ารถท้ายตัด 1.5 ลิตรรุ่นอื่นเสียด้วย พูดตรงๆเลยว่า Toyota Raize ยังไม่มีแผนจำหน่ายในไทย แต่จะมีไม้เด็ดอื่นๆ ที่มาทดแทน Toyota Raize ครับ ชอบไหมอยากให้ขายในไทยไหมโหวตกันนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ